ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้มาพ้อแม่ดวง เพิ่นว่าเพิ่นไปใส่ปลาผีจั่งใดจั่งมาทวงปลาว่าซั่นเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด Subscribe เป็นความฝัน มาฟังความฝันแม่ดวงแล้วก็ตีซอยกันในเด้อพี่น้อง ชอบก็จั่งค่อยซื้อเด้อจ้า ถ้าบ่มักก็ผ่านทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดก็มาลุ้นกันเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ มักตัวใดก็จั่งเอากันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ แล้วก็สิมีเลขสูตรนำสรุปโค้งสุดท้ายในมื้อเดียวเนาะค่ะแม่ดวงเนาะสวัสดีแม่ดวงนะคะบอกหมู่ท่าข้าวเจ้าไปใส่ปลาที่ยาย
ไปใส่ปลาก็ยังว่าได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นว่า อั่นเพิ่นแพงแท้ใดว่าซั้น
เจ้าที่เจ้าทางนั่น
เจ้าที่เจ้าทาง ก็เลยมาพ้อกับตัวเองบัดนี้ มื้อนั้นไปใส่ได้ปลา2 กิโล
ได้หลายว่าซั่นเถาะมื้อนั้น
ได้หลายอันเดียวเดะนี่
เออ
เข้าอันเดียวได้2 กิโล
ไปใส่จักอัน
ใส่สองอัน
มีด่างสองอัน
มีทั้งสองอันไปใส่เข้าอันหนึ่ง
อันอิหยังก็เขาเอิ้นอันมันเป็นแนวดักปลาเขาเอิ้นอิหยังมองบ่แม่นเขาเอิ้นอิหยังอะเออแนวใส่กุ้ง
อัน อิหยังอัน ยกกุ้งนั่นนะย่อใส่กุ้ง
<coughs> มีอยู่สองอัน
มีสองอัน
ป๊าดคือสิได้หลายแท้
จักก็ยังว่า
สองอันหนึ่ง
อันแนวใส่จนเพ
แนวใส่จนห่างเลยไป
จนห่าง ได้มาแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
บัดนี้มื้อรุ่นมา มาฝันซะบัดนี้ ฝันว่าไปใส่หมอง ไปใส่หมองแล้ว อั่น ใส่ไปนำห้วย มันเป็นห้วยโพดห้วยเกี้ยวไป
อืม
อั่น ห้วยโพดไปอ้อมโพนบัดนี้ แล้วมีเสียงผู้ชายร้าย ผู้เฒ่าเสียงผู้ชายร้ายมึงมาใส่หยังนี่เลาว่า มันไผบอกมึงมาใส่ว่าซั้น
อืม อืม
ก็เลยว่า โอ้ย มันได้มาใส่แล้ว ให้ขอใส่ซะมื้อนี้ก็เลยว่า ก็เลยส่องเบิ่ง เสียงมันมาแต่ไสน้อก็เลยว่า คือบ่เห็นคน บัดฟังคักคักมันออกมาจากโพน เสียงออกมาจากโพน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นก็53 57เพิ่นว่า
อืม
ไปซื้อเอาแล้วก็สวดมนต์แหน่ สวดมนต์ทุกวันพระแหน่เพิ่นว่าซั้น
อืม
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา โอ้ เพิ่นว่าผีหวงปลาอีหลี <laughs> ก็เลยว่า
บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยว่าซั่นดอก
บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่เคยพ้อจักเที่ยผีหวงปลาแต่ว่าอยู่หม้องนี้ก็แต่กี้เบิกทรัพย์ไปเปิด
บ่เคยพ้อจักเทื่อ
ไปปลูกอันอิหยังก่อ
ดาวเรือง
เออปลูกบักอึ เอาลูกน้องไปปลูกกันยาม6 โมงแลงเด้แม่ดวง
อืม
ผีโตนน้ำแหมใส่มันแหมมันแล่นว่าซั่นกลับไปเอาเลขโพนที่ไปเอาเลขกันแต่กี้น่ะ
อืม
ฮ้องอยู่ปลายไม้ฮือๆๆว่าซั่นจนไก่หัวโกน3มื้อ 3เดือนพู้นเดะเป็นไข้น่ะเออ
อืม ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นหวงแท้ใดเพิ่นหวงปลาแท้ใด
เออสาหม้องนั้นเพิ่นหวง
ไปก็ขอทุกเทื่ออยู่ดอกล่ะ ไปมื้อนั้นมันได้ปลาหลายเนาะ
ซุเที่ยก็บ่ได้แม่นบ่ได้แต่กุ้งแม่นบ่
ผู้เทื่อก็บ่ได้ได้แต่กุ้งมื้อนั้นได้ปลาหลาย
ผิดสังเกต
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
หลังจากนั้นมาเสี่ยงเลขมาฝันอีกบ่
ก็บ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝันอีกจักเทื่อ
เสี่ยงเลขฝันดีบ่หั้นนี่
อันธรรมดาคันเสี่ยงมันสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสิคือเลขเข้าเนาะ
อืม งวดนี้เด้
แต่นี่บ่ทันได้ฝัน
เป็นสิ
แต่มื้อนั้นฝันอยู่เดะ
อืม
ฝันว่าไปนอนอยู่บ้านแม่ใหญ่
อืม
ไปนอนอยู่บ้านแม่ใหญ่แล้ว มีเขาเอิ้นหยังตะขาบสองตัว
อืม
ไต่มาสิมาหาลูก
อืม
ก็เลยเอาไม้ เคาะหัวมัน
เออ
ตาย เก็บสองตัวนะ บ้านเลขที่เพิ่น147
147ฝันเนาะ
147แต่มันมีอยู่14หั้นมีอยู่
มีบ่ 14มีมันบ่ได้ตัดเออมี 641
มีแม่นบ่ เออ เออ
แต่ฝันมื้อนั้น147เอา ลองกันไว้เนาะ147พี่น้อง
สิบ่หลายบ่ล่ะ
อันบ่มันเป็นชุดสามตัวแล้วแต่ FC มัก
อืม
แล้วก็เลขสูตรนี้มาตัวใดน้อค่ะ
เลขสูตรนี่มัก52 54 524ตัวมัก
524นี่เป็นสูตรบ่
เป็นสูตร ตัดเอาแหน่เด้อ อ่านมา52 54เนาะ
โอ้ตัดเอานำ52
24 อืม
ตัดไว้ให้พร้อม
เออ
24ก็มีอยู่นี่แหละ
24 24มีแล้ว
ย้านเพิ่นบ่ตัด52มันมีแต่51
อืม
<coughs> คือสิเป็นฝันแล้วก็สูตร
ฝันแล้วก็สูตร
ร่วมกันในคลิปเดียวนะคะเนาะ
แม่น
บ่มีไผ ถามเลยแม่นบ่เลขชุดนี้เราก็บอกแม่นบ่นี่
มันก็บอกมันก็ฝัน
มันก็บอกเราก็ฝันพี่น้อง
ก็เลยเชื่อเลยว่า เพิ่นแพงปลาอีหลี
เป็นแปลงตายอยู่
ผีหลอกว่างั้น
ผีหลอก
ผีมาเข้าฝันเพิ่นบอก53กับ57 ผีแพงปลาพี่น้องคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ 52 คือดังแท้งวดนี้เนาะ
จั่งว่า 52 54 24 นี่ดัง
มาดัง 24
แต่ว่าเฮาก็ปล่อยแต่ต่องวดพู้นเนาะ
แม่น บ่แม่นครบเบิดซุโตแล้วแม่นบ่นี่
ผู้ใดมัก
เทิงสูตรเทิงอันนั้นสำรวจเด้อ
ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่าน
งวดนี้สิบ่ให้พลาดเลย
คิดว่าสิบ่พลาดงวดนี้ จั่งใดก็เข้า
จั่งใดก็เข้าบ่แม่
จั่งใดก็เข้างวดนี้
บ่แม่นกันไว้เบิดซุโต
ไปไสบ่ได้แล้ว
พี่น้อง
กันไว้เบิดแล้ว
กันไว้เบิดซุตัวแล้วบ่แม่
ลองเบิ่งเด้อ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แต่เน้นๆ คือ 524 ตัวเน้นตัวแข็งคักเนาะค่ะ
524
เป็นเพียงแนวทาง เป็นความฝัน แล้วก็เลขสูตรนี่เข้าดูบ่แม่ดวง
เลขสูตรนี่เข้าดูอยู่
งวดนี้หมอผีบ่ส่ง
งวดนี้หมอผีเพิ่นบ่ทันส่ง เพราะว่างวด
ลาบหลายว่าติ
ว่างหั้นเพิ่นหลุด
เออ เพิ่นลาบเพิ่นพักผ่อนบ่บัดนี้
เพิ่นก็เลยพักก่อน
เป็นนำบ่เสียค่าครูเพิ่นบ่ ว่าสิค่ากาแฟ เออ
อ้าว เห็นแล้วบ่ FC
524 งวดนี้หมอผีไม่มาเด้อ FC ค่ะ มีแต่สูตรแม่ดวงแล้วก็ความฝัน ได้ปล่อยเลขเจ้าของติบัดนี้
ปล่อยเลขเจ้าของ เลขปล่อยบ่อึด
มันสิเข้าบ่
แต่ว่าสิเข้าบ่
เลขเจ้าของก็
เอาลงได้จ้ะ
แม่น
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะแม่ดวง
โค้งสุดท้ายแล้ว บ่มีอีกแล้ว
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นแนวทาง มีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้ะ
ค่ะ บ่ได้ว่าให้ซื้อเบิดเด้ ให้เลือกเอาตัวมัก
ให้เลือกเอาตัวใดมัก มักตัวใดก็เลือกเอา
มันสิอยู่ในล็อกนี่ล่ะ แม่ดวงมักตัวใดหั่นนี่
ถ้าแม่ดวงมักก็ 24
24
24 แม่ดวงมัก คันแม่นเลขเบิ้ลก็สิ 11
มีบ่ทางในนี่
มี
คันเบิ้ลก็สิมา 11
แม่น
11 กับ 77 ตัวเดียวกัน มันมักเด้เนาะ คันเฮาซื้อ 11 ออก 77 ซะล่ะ คันซื้อ 77 ออก 11 ซะล่ะ
ออกก็ออก บ่เอาดอก มันออกแล้ว
มักสุดๆ สามตัวมักตัวใดก็ค่ะ
524
524 ตัดเล่นเอาตัวมักเนาะค่ะ ที่เหลือคือตัวกันเนาะแม่ดวงเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณแม่ดวงในคลิปนี้เด้อค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ แม่ดวงเพิ่นไปใส่ปลาแล้วเพิ่นฝัน กับผีอยู่หั่นก็แข็งอยู่ดอกพี่น้อง ก็ลองมาสัมผัสเบิ่งผู้ใดก็ได้ เอา สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน ให้โชคดีเด้อ ถืกเลขถืกเบอร์เด้อพี่น้อง